สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มข่าวของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลยนะครับ แมนยูสมไหมหอกไบรตันเผยชัดเจนสาวกผีแดง อีแวน เฟอร์กูสันนะครับกองหน้าดาวรุ่งทีมไบรตันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตั้งแต่แรกนะครับท่ามกลางกระแสข่าวเอริค เทนฮากเนี่ยกำลังมองหาดาวยิงคนใหม่นะครับโดยนายใหญ่ชาวดัตช์เนี่ยของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยตกเป็นข่าวกับกองหน้าหลายคนนะครับโดยเฉพาะแฮร์รี่เคนนะครับดาวยิงทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์กับวิกเตอร์โอซิมเพงนะครับสตาร์ดังของนาโปลีในศึกฟุตบอลกัลโช่ซีเรียเอนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยต้องการจะเซ็นสัญญากับหัวหอกอีกรายนะครับเพื่อมาเสียบแทนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมาเนี่ยแฟนบอลผีแดงเนี่ยออกอาการละลีละลาไม่น้อยนะครับเมื่อเฟอร์กูสันเนี่ยกองหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงอีกรายของทีมไบรตันเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาเป็นสาวกของ Red Army มาตั้งแต่แรกนะครับจนทำให้มีเสียงเชียร์ให้เอริค เทนฮากเนี่ยคว้าเขามาร่วมทีมนะครับโดยสำหรับซีซั่นนี้เนี่ยเฟอร์กูสันวัย สิบแปด ปีเนี่ยซึ่งติดทีมชาติชุดใหญ่ของไอร์แลนด์ไปแล้วนะครับและผงาดเป็นดาวเตะที่น่าจับตามองอีกรายของไบรตันนะครับโดยเขาเนี่ยยิงไปแล้วทั้งหมด เจ็ด ประตูและกับอีก สาม แอสซิสต์นะครับจากการลงสนามทั้งหมด สิบแปด นัดนะครับผมแถมเกมล่าสุดเนี่ยเขายังโชว์ฟอร์มซัด สอง ประตูพาถล่มทีมแกสบี้ ห้าศูนย์ ในเกม เอ เอฟ คัพนะครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับผมแล้วรอมาชนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมปลายเดือนหน้านะครับทั้งนี้เนี่ยเฟอร์กูสันเนี่ยเผยเมื่อไม่นานมานี้นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถมระบุว่าเขาเคยดูลีลาการยิงของแดนนี่เวลเบกอยู่บ่อยๆนะครับก่อนที่กองหน้าผิวสีเนี่ยจะย้ายมาเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ไบรตันนะครับโดยโรเบโตเดซาบี้นะครับนายใหญ่ของทีมนกนางนวลเนี่ยเอ่ยปากชมเฟอร์กูสันเนี่ยซึ่งตกเป็นข่าวกับสเปอร์และเชลซีนะครับหลังเกมเอาชนะลีกทูในถ้วยน็อกเอาท์ว่าเฟอร์กูสันเนี่ยเป็นกองหน้าที่พิเศษนะครับผมทำงานร่วมกับสตาฟเพื่อพัฒนาเขาไม่ให้ได้เป็นเพียงแค่ศูนย์หน้าหรือเพียงแค่ศูนย์หน้าหมายเลขเก้าเท่านั้นแต่มันยังรวมถึงความเข้าใจในการเล่นและการรับบอลหรือการหาช่องว่างในเกมรุกเพื่อทำให้เขาเนี่ยเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบนะครับผมคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเฟอร์กูสันนะครับผมสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ